สวัสดีครับ วันนี้จะมา ประกอบฮาร์ดดิสก์ เป็นกล้อง DVR รุ่น hikvision นะครับ ตัวนี้ผมจะมาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ พอดีเลย อยากเอาข้อมูลแนะนำให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าประกอบกันยังไง ก็คือเราซื้อมาปุ๊บใช่ไหมครับ ก็จะมีกล่อง นี้ผมแกะน็อตออกแล้วนะครับ เป็นน็อตทั้งหมด 6 ตัว แกะด้านข้าง นี้ผมแกะมาให้ดูแล้วคือด้านข้าง แกะออกมาจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็น ตัวนี้ก็คือเราต้องซื้อฮาร์ดดิสก์แยกนะครับ ของผมจะซื้อ 2 เทราไบต์ ก็ประกอบไม่ยากครับ ก็คือขันน็อต ที่อยู่ด้านหลัง ใส่ไปแล้วก็จะมีรู นะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ก็จะมีรูเช่นกันครับ เนี่ยครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ใส่ ทีนี้ที่เขาแถมมาให้ <coughs> ของ HIK ก็คือ 1 <coughs> ชุดเมาส์ 2 อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ครับ แล้วก็ ตัวต่อ ระหว่างเนี่ยครับ ช่องต่อคือตัวนี้ ใส่ไปที่ฮาร์ดดิสก์ อันนี้ใช้งานง่ายครับ ถ้าคนได้ชมคลิปนี้ก็คือประกอบใส่น็อต แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ มันจะเป็นล็อกของมันครับ แล้วก็ใส่น็อตปุ๊บก็คือจบแค่นั้นเองครับ อันนี้ผมอธิบายแบบง่ายๆสั้นๆนะครับ เข้าใจง่าย ผมอธิบาย เกี่ยวกับการใส่ประกอบฮาร์ดดิสก์เข้าตัว กล่อง DVR นะครับ อันดับแรกคือเราต่อ 2 ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ ประกอบไม่ยากครับ มันก็จะมีล็อกของมัน ใส่ไป แล้วก็อีกอันหนึ่ง โอเคครับ ก็ประกอบประมาณนี้ครับ จริงๆมันก็ประกอบไม่ยากนะครับ สำหรับที่ คนไม่อยากจ้างช่างติดตั้งมาติดตั้งให้นะครับ อันนี้ผมติดตั้งเองทั้งหมดเลยครับ ประหยัดมาก ต้นทุน หลังไมค์แล้วกันนะครับ เพราะผมไม่อยากบอกเดี๋ยว มีปัญหาให้ดูนะครับ ที่ผมติดตั้งทั้งหมด 6 ตัว มีตัวรุ่นนี้ ก็รูภาพสีแม้กระทั่งกลางคืน 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนคืนจะเป็นสีสดมาก อันนี้ผม ซื้อ มา 4 ตัว แล้วก็อีก 2 ตัวจะเป็นกล้องโดมครับ อันนี้ที่ผมติดตั้งไป หาก่อนครับ อันนี้เป็นกล่องเปล่า ที่ผมติดตั้งไปแล้ว ตัวนี้ ติดตั้งแบบ ตัวท็อปเลย อันนี้ผมซื้อในราคา ร้านส่งนะครับ คำนวณแล้วก็ประหยัด กับจ้างช่างมาติดตั้ง ประหยัดไปหมื่นถึง20,000 เกือบ 20,000 กว่าบาทครับ โอเคครับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็ติดตาม EP ต่อไปนะครับ